สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาสอนสร้างฟาร์ม EXP แบบฉบับง่ายแล้ว ไม่ต้องใช้ redstone ด้วยนะครับก็ในวันนี้เราจะมาสอนแบบง่ายๆเลยกัน วัสดุแรกที่เราต้องควรมีก็คือกระจกนะครับแล้วก็เรือ แล้วก็แคมป์ไฟ แล้วก็พวกอะไรก็ได้ที่สามารถดับไฟได้แล้วก็มีตาแมงมุมด้วยก็ยิ่งดีนะ Armor stand trapdoor water bucket แล้วก็ ส่วนวิธีสร้างก็ให้คุณผู้ชมเนี่ยหา Armadillo นะก็วิธีการหาก็ มันก็จะอยู่ใน biome savanna เนี่ยซึ่ง อยู่ไหนวะก็ มันจะอยู่ตาม biome savanna นะคุณผู้ชมนะก็สามารถไปหาเอาได้นะครับ นี่ไงเจอแล้ว เห็นป่ะ แล้วก็วิธีการ ทำให้ไอ้สองตัวนี้ วิธีการมันขยายจำนวนก็คือให้เอาตาแมงมุม ให้มันกินนะหลังจากนั้นมันก็จะ กดมันก็จะใช้ skill Ctrl C Ctrl V แล้วทีนี้มันก็จะออกมาหนึ่งตัวนะ นี่เห็นไหม แล้วเราสามารถเอาอันนี้เร่งให้มันได้เลย ก็เรามาดูวิธีสร้างนะฮะ สิ่งแรกคือเราต้องหาพื้นที่โล่งๆนะคุณผู้ชมนะก็ สร้างตามผมได้นะ แล้วก็ อย่าลืมเตรียมบันไดมาด้วยนะบันไดหรืออะไรก็ได้ที่แบบ มันสามารถต่อตัวได้ ทำเป็นอย่างนี้ แล้วก็เว้นตรงนี้ด้วย จะใช้บล็อกอะไรก็ได้คุณผู้ชมนะแต่ห้ามใช้บล็อกที่เกี่ยวกับหินนะไม่นั้นเดี๋ยวมันเข้าไปอยู่แล้วเราจะ กำจัดยากนะเพราะมันทำให้ฟาร์มพังได้ด้วย วิธีขั้นต่อไปก็คือให้คุณผู้ชมเนี่ย ทำพื้นที่เอาไว้สำหรับให้ซอมบี้มันอยู่ นะ ให้ซอมบี้มันแบบ มันนั่งอยู่บนเรือ นะ แล้วก็วางเรือให้ซอมบี้อยู่ตรงนี้แล้วเราก็ใช้บล็อกอะไรก็ได้ที่มันแบบ ไม่เป็นที่แบบทำให้มันเกิดแสงได้ วางไว้สัก เนี่ยทำอย่างเงี้ย วางเป็น3x3 นะนี่ ทำเป็นหลังคาให้ซอมบี้มันอยู่นะไม่นั้นเดี๋ยวมันไฟไหม้ตายอ่ะ ลงนะฮะ เล็งให้ดีตรงนี้เราก็ต้องเอาซอมบี้ไว้ตรงนี้ แล้วก็กะด้วยนะ มันไม่ขึ้นเลย โอเคได้ละ จากนั้นให้คุณผู้ชมเนี่ย ทำตามผมต่อก็คือให้คุณผู้ชมเนี่ยหา จะเรียกว่าหาเนี่ย เอา บล็อกอะไรก็ได้ที่แบบเป็นรั้ว แบบเนี้ย ไปวางไว้ในนี้นะ นี่วางไว้อย่างนี้ อย่างนี้อย่างนี้แล้วก็อย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้นะ อันนี้เราดับไฟไว้ก่อนนะ แล้วก็เอา water bucket เนี่ยวางไว้อย่างนี้ นะ แล้วก็หา รั้วนะรั้วแบบเปิดปิดรั้วแบบไหนก็ได้นะ นี่ ไม่วางงี้นี่อย่างนี้ฮะแล้วพอเวลา silverfish มันว่างมาเสร็จเนี่ยมันก็จะไหลลงไปตรงนี้แล้วมันก็จะอยู่ตรงนี้ นะ โอเคจากนั้นเราก็ เอากระจกเนี่ยวางอีกชั้นหนึ่งนะ เพื่ออะไรครับเพื่อกันมัน ไหลลงมานะ อารมณ์เหมือนสร้าง ฟาร์ม iron golem เลยแต่แค่มันจะไม่ใช้ NPC นะใช้แค่ซอมบี้กับ Armadillo นี่ อะไรก็เผื่อเนี่ย แคมป์ไฟไม่ใช้วางไว้ตรงนี้สัก2บล็อกนะ แล้วก็ เอา Armadillo มานะ นี่ เราทำการเสกนะครับ จริงๆเนี่ยเราต้องเอา Armadillo เอาไปตรงนี้4ตัวนะ1 2 3 4นะอย่าเพิ่งจุดไฟนะไม่นั้นเดี๋ยวมันตายนะ ก็คือ พอมันหดตัวอย่างเงี้ยพอเวลามันโดนไฟไหม้ครับคุณผู้ชมนะมันก็จะไม่ตายเพราะมัน เนี่ยมันจะมุดตัวอย่างเงี้ย แล้วก็ ทำทางขึ้นนะคุณผู้ชมนะทำทางขึ้นไปเนี่ย แล้วก็เว้นตรงนี้ไว้ เว้นตรงนี้ไว้เพื่อ ดับไฟฮะ แล้วก็วาง trapdoor ไว้ นี่ปิดด้วยนะเดี๋ยว ไอ้พวก silverfish มันไหลมา นี่ เราดับไฟแล้วใช้พวกอย่างเงี้ย จากนั้นนะเราก็อุดรูข้างบนไปเลย ไม่อุดเอาไว้เหลือไว้แค่1บล็อกเงี้ย โอเค จากนั้นเนี่ย ไอ้ผู้ชมเนี่ยปายามาข้างล่างเนี่ย แล้วมันก็จะออกมาอย่างเงี้ย แปลว่าสำเร็จแล้วคุณผู้ชมนะขอทำการ รั้ว ล้อมรั้วก่อนนะ แล้วก็ ให้เอา มือเนี่ยตี armor stand อย่างเงี้ยนะ ย้ำว่าจะตีรัวนะ นี่ครับอย่างเงี้ยคุณผู้ชมนะ เห็นไหมคุณผู้ชมคุณผู้ชมก็จะได้ฟาร์ม EXP แบบง่ายๆนะวัสดุก็หาง่ายๆครับ เอาทรายไปเผาแล้วนั้นก็กลายเป็นกระจกนะ นี่ อันนี้ผม ไอแบบโครงสร้างอันนี้ผมทำเองนะครับ อาจจะเหมือนของคนอื่นนิดนึงนะ แต่ของคนอื่นเขาจะสวยกว่านี้นะของคนอื่นเขาจะแบบเตี้ยๆนะ นี่แล้วก็จะได้เลเวลนะ ดีอย่างนี้ไปเลย ยืนไปเลยฮะ ก็ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้สำหรับพี่ด้วยนะวันนี้พี่ก็มาสร้างเท่านี้นะโอ้โหเสียงดังมากเลย เสียงพี่แกดังใช้ได้นะ ก็ ประมาณนี้นะ ผมว่าคุณผู้ชมจะทำเป็นนะเพราะมันทำไม่ยากหรอก แล้วก็ถามว่าทำในเซิร์ฟเวอร์ได้ไหมก็ทำได้นะถ้าเกิดเซิร์ฟเวอร์นั้นเขา ไม่ได้ห้าม เอาไว้นะนี่แล้วก็ยืนอย่างเงี้ย เราก็จะได้เลเวลนะ ก็ ผมต้องขอตัวลาไปก่อนด้วยนะครับบ๊ายบาย